ขยายตัวและคืบหน้าเรื่อยๆเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐจะส่งผลทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเพียงเศษกระดาษ เท่านั้นเองนะแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่การเจรจาระหว่างจีน กับสหรัฐอเมริกาซึ่งรัฐมนตรีสองประเทศฮะ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะไปทำการเจรจาอย่างเป็นทางการซึ่งฝั่งสหรัฐอเมริกาขอทำการเจรจาหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่ำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้หลายประเด็นฮะถูกจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแน่นอนฮะเราได้รับผลกระทบแน่ ราคาน้ำมันก็ลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐและหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสาน เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกายังคงอัตราดอกเบี้ยแต่ส่งสัญญาณจะปรับขึ้นอีกอย่างน้อยสองครั้งในปีนี้ ราคาน้ำมันขยับลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากธนาคารกลางหรือเฟดนะครับคงอัตราดอกเบี้ยแต่ส่งสัญญาณปรับขึ้นเพิ่มเติมปีนี้ การตัดสินใจดังกล่าวฉุด Wall Street นะครับปิดผสมผสาน ในขณะที่เบลารุสใกล้แล้วติดตั้งนะครับ อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียขู่ไม่รีรอในการโจมตีนะครับหากถูกรุกราน อาวุธนิวเคลียร์ทางเทคนิคของรัสเซียจะประจำการในเบลารุสในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจากการเปิดเผยของประธานาธิบดี เล็กซานดอร์นะครับลูคาเซนโกตามรายงานของสื่อมวลชนนะครับเบลารุสและเตือนจะไม่ลังเลในการใช้อาวุธดังกล่าวตอบโต้ต่อการรุกรานใดๆ นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะอียิปต์ก็มีแผนที่จะ เทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาใช้สกุลท้องถิ่นค้าขายกับกลุ่มบริกส์นะครับ อียิปต์กำลังมีแผนปลีกตัวออกจากสหรัฐอเมริกาในการค้าขายร่วมกับหลายชาติสมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจนะครับบริกส์นะครับจากการเปิดเผยของอาลีโมเซนฮี นะครับรัฐมนตรีกระทรวงอุปทานของอียิปต์ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ นะครับ ในขณะที่สื่อแฉประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองคนรุ่นใหม่ร้องเจ้าภาพช่วยเชิญฝรั่งเศสเข้าร่วมประชุมกลุ่มบริกส์ด้วย ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสได้ร้องขอไปยัง ซีรินนะครับประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ในฐานะเจ้าภาพ ขอให้เชิญเข้าร่วมการประชุม summit นะฮะกลุ่มบริกส์ในกรุง นะฮะพิทอเรียที่กำลังจะมาถึงนี้จากการเปิดเผยของหนังสือพิมพ์ L O P Opinion L O Opinion นะครับของฝรั่งเศสเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่สหรัฐจุกอกเลยทีเดียวเห็นภาพรถถังยานเกราะ ในสมัยใหม่ล้ำสมัยปรากฏว่าโดนรัสเซียถล่มยับ ไม่ขอยืนยันยูเครนนะครับสูญเสียไปหลายสิบคัน กองทัพสหรัฐปฏิเสธความเห็นเกี่ยวกับกรณียานเกราะล้ำสมัยที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาหลายสิบคันถูกเล่นงานได้รับความเสียหายตามรายงานของการโจมตีกลับของรัสเซีย นะครับในยูเครนถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่มอสโกเปิดเผยคลิปวิดีโอนะครับ ยานเกราะจู่โจม เอ็ม ทู นะครับแบ็คลี่หลายสิบคันอยู่ในสภาพที่พังเสีย อยู่ในสภาพที่พังเสียหาย และดำเป็นตอตะโกถูกทิ้งไว้นะครับในขณะที่ทหาร ยูเครนนั้นก็หลบหนี ในขณะที่ปูตินออกโรงเข้าข้าง ซอยกูฮะ ประกาศสิทธิ์วักเนอร์ต้องเซ็นสัญญาขึ้นตรงนะครับกลาโหมรัสเซียสื่อตะวันตกประโคมหลุดปากเผยความลับ ทหารรัสเซียกลางที่ประชุมบล็อกเกอร์สายทหาร สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าระอุขึ้นหนักฮะเยฟเกนีฟริโกชินผู้บัญชาการกองกำลังทหารรับจ้างของ รัสเซียนะครับว่าวากเนอร์ชื่อดังนะยังคงยืนกรานจะไม่ยอมลงนามข้อตกลงกับกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย ถึงแม้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินฮะ นายใหญ่วันก่อนหน้านี้ชี้ชะตาว่าวากเนอร์ต้องลงนามสัญญาตาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเซอร์เกย์ซอยกูประกาศเพื่อทำให้เกิดความขัดแย้งหมดไปสื่อตะวันตกประกาศโคมข่าวปูตินพลาดหลุดปากเผยความลับทางทหารออกมาชี้รถถังรัสเซียเสียหาย ห้าสิบสี่ คัน เทียบกับฝ่ายยูเครนนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ คันคิดเป็นการสูญเสียหนึ่งในสามไม่ใช่หนึ่งในสิบตามที่มีการประโคมข่าวไปทั่วและเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายเคมรินเปิดตัวเลขความเสียหาย ในสมรภูมิที่แท้จริงออกมาในขณะที่บิ๊กทหารของจีนยืนยันว่าปักกิ่งห่วงสงครามยูเครน ไร้ทางออกนะครับย้อนถามสหรัฐอเมริกาหนุนสันติภาพ หรือเลี้ยงไข้สงครามกันแน่ นักยุทธศาสตร์ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนะครับเปิดเผยว่าผู้นำปักกิ่งรู้สึกช็อก กับสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครน และจีนยังคงปรารถนาที่จะเป็นส่วนคลี่คลายความขัดแย้งด้วยสันติวิธีขณะเดียวกันก็ตั้งคำถามกับสหรัฐอเมริกาว่าต้องการสันติภาพจริงหรือไม่ นะครับในขณะที่อินเดียปากีสถานมีการอพยพประชาชนนะฮะกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนรับมือไซโคลนบีเปอร์จอยนะครับพัดถล่ม อินเดียนะครับปรากฏว่าและปากีสถานมีคำสั่งอพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนออกจากชุมชนพื้นที่เสี่ยง ภัยตามแนวชายฝั่งก่อนที่พายุไซโคลน บีปอจอยนะครับซึ่งเวลานี้กำลังเคลื่อนตัว ผ่านทะเล อาระเบียนนะครับจะพัดเข้าสู่ชายฝั่งในช่วงเย็นกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียรายงานว่า ช่วงเช้าที่ผ่านมาไซโคลนบีปอจอย ซึ่งจัดเป็นพายุที่มีความรุนแรงศูนย์กลางอยู่ห่างจากหมู่บ้านในรัฐคุจราตทางตะวันตกของอินเดียประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรและห่างจากนครการาจีของปากีสถานนะครับประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร นะครับ อีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะ ซี อี โอ ของ TikTok ประกาศแผนลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮะลุกอีคอมเมิร์ซ ผู้ให้บริการ TikTok ฮะประกาศเตรียมทุ่มงบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีประชากรรวมกันหกร้อยสามสิบล้านคน ครึ่งหนึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ต่ำกว่าสามสิบปีถือเป็นหนึ่งในตลาดใหญ่ของ TikTok ในแง่ของจำนวนผู้ใช้ในปัจจุบันโดยทาง TikTok เอง กำลังพยายามเปลี่ยนฐานผู้ใช้เหล่านี้ให้กลายเป็นแหล่งรายได้จากธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ ท่ามกลางการแข่งขันสุดเดือดจากผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Shopee Alibaba นะครับ Lazada นะครับและ Tokopedia นะครับเป็นต้นนะครับนั่นก็เป็นการเคลื่อนไหวนั่นหมายความว่าจะมีการโหมเรื่องของ TikTok เพิ่มมากขึ้นในขณะที่ชาวเน็ตก็ไล่จวกยับผู้โดยสารหญิงตะคอกใส่พนักงานต้อนรับ นะครับไชน่าแอร์ไลน์ถามทำไมไม่พูดภาษาญี่ปุ่น ชาว หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งฮะถูกชาวเน็ตรุมวิจารณ์ยับหลังจากคลิปวิดีโอเธอตะคอกใส่พนักงานต้อนรับของสายการบิน China Airlines นะครับ ของไต้หวันถูกแชร์จนเป็นไวรัลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มิถุนายนบนสายการบิน China Airlines นะครับจากเมืองฟุกุโอกะมายังกรุงไทเปโดยก่อความวุ่นวายที่เกิดขึ้นยังคงส่งผลทำให้เครื่องบินออกล่าช้าถึงสี่สิบนาที จากคลิปที่มีการแชร์กันบนสื่อสังคมออนไลน์ระบุว่าผู้หญิงดังกล่าวลุกขึ้น ยืนประจันหน้าเจ้าที่ต้อนรับนะครับและเมื่อผู้หญิงคนดังกล่าวพยายามที่จะทักทายและตะคอกใส่หน้าเป็นภาษาอังกฤษ เธอบอกว่าเธอไม่พอใจอย่างมาก China Airlines หญิงคนนั้นกล่าวและยังพ่นคำด่าเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าพวกคุณมัวทำอะไรอยู่นะฮะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือบริษัทจีน ทำฮือฮาซื้อบ้านแถมทองคำ สองจุดสาม ล้านนะครับแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับของ บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่งของจีนเปิดแคมเปญมอบทองคำราว สองจุดสอง ปอนด์นะครับหรือ สี่แสนเจ็ดหมื่น หยวนหรือราว สองจุดสาม ล้านบาท ให้แก่ผู้ซื้อในความพยายามเพิ่มยอดขายบ้านท่ามกลางสภาวะซบเซาของตลาดอสังหาริมทรัพย์ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่นั้นแผนโปรโมชั่นนี้ได้ถูกระงับลูกค้าหลายคนคร่ำครวญว่าต้องรอคอยทองคำตามสัญญามานานหลายเดือนแล้ว รายงานของ The Guardian สื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับหลายสำนักรายงานว่าอสังหาริมทรัพย์แห่งนี้นะครับได้แก่ หัวฟากรุ๊ปซึ่งตั้งอยู่ใน หังโจวนะครับทางภาคตะวันออกของจีนในขณะที่ โฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแผนโปรโมชั่นดังกล่าวถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ในนั้นก็รวมถึงเว่ยปัว แพลตฟอร์มคล้าย Twitter ของจีนนะครับ นายหน้ารายหนึ่งของ หัวปากรุ๊ปได้ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่นว่าพวกเขาซื้อทองคำนะฮะพวกเขาซื้อบ้านจะรับทองคำ สองจุดสอง ปอนด์หรือราว สี่แสนเจ็ดหมื่น หยวนนะครับหรือประมาณ หกพัน ขอไปฮะ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สองจุดสองแปด ล้านบาทหากลูกค้าซื้อห้องนะครับอพาร์ตเมนต์ขนาด หนึ่งพัน ตารางฟุต เก้าสิบสอง ตารางเมตรซึ่งคิดเป็นราคาอยู่ที่ ประมาณ สิบ ล้านบาทหรือหรือถึงประมาณ สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว เชิงปรากฏการณ์สงครามในยูเครนยังคงบานปลายอย่างต่อเนื่องนะครับยูเครนสามารถยึดคืนหมู่บ้านได้อย่างน้อยสี่หมู่บ้านแต่ต้องเสียรถถังล้ำสมัย ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาที่ส่งไปให้กับยูเครน จีนบอกว่าผู้นำของจีนนั้นรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าสหรัฐอเมริกากำลังลากเกมเลี้ยงไข่เกมให้ยาวนานที่สุดให้คนล้มตายมากที่สุดนะครับเพื่อต้องการที่จะแน่นอนฮะขายอาวุธให้ได้มากขึ้น ความขัดแย้งนะครับและการจัดสรรอำนาจของกลุ่มวากเนอร์กับวลาดาเมียร์ปูตินฮะตอนนี้ก็ชัดเจนนะฮะเพื่อต้องการป้องกันไม่ให้เกิดการกบฏเกิดขึ้น นะครับรัสเซียจึงมีการให้กลุ่มทหารวากเนอร์ต้องมีการทำสัญญานะครับกับทางฝั่งรัสเซียว่าเป็นทหารของรัสเซียเข้าไปประจำการ ในยูเครนเพื่อยึดอำนาจจากฝั่งยูเครนป้องกันฮะ ว่ากลุ่มทหารวากเนอร์นี่จะตีตลบกลับมาและเข้าทำการโจมตีรัสเซียเหมือนในอดีตที่ผ่านมา แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับกลุ่มบริดจ์ตอนนี้ก็ประสาน นะครับกับทางแอฟริกานะฮะ ที่จะมีการทางฝรั่งเศสก็ขอนะครับโดยประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองนะครับต้องการเข้าร่วมกับกลุ่มบริดจ์คือต้องการที่จะไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอีกต่อไป นะครับและจะใช้เงินสกุลของตนเองนั้นมาทำการค้าขายกันนะคือเริ่มต้นจากแอฟริกาตอนนี้ก็ ปรากฏว่า อียิปต์ก็ใช้หลักการเดียวกันฮะเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ระส่ำระสายเกมเรื่องกลุ่มนะฮะที่เรียกว่า กลุ่มพันธมิตรของกลุ่มบริดจ์นะครับที่สร้างกันขึ้นมานำโดยจีนรัสเซียนะครับแล้วก็กลุ่มตะวันออกกลางกำลังขยายตัวกว้างฮะ แล้วก็พยายามเททิ้งเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาล่าสุดฮะจีนก็มีการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมากและไปซื้อทอง ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ สหรัฐอเมริกากำลังหาทางเจรจากับทางฝั่งจีนเพราะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฮะมีการขยายตัวและคืบหน้าเรื่อยๆเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐจะส่งผลทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเพียงเศษกระดาษ เท่านั้นเองนะแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่การเจรจาระหว่างจีน กับสหรัฐอเมริกาซึ่งรัฐมนตรีสองประเทศฮะ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะไปทำการเจรจาอย่างเป็นทางการซึ่งฝั่งสหรัฐอเมริกาขอทำการเจรจาหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่ำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นไปราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน